สำนักงานประมงจังหวัดสุรินทร์ มีบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ราย ปัจจุบันนายประชุมดวนใหญ่ดำรงตำแหน่งประมงจังหวัดสุรินทร์ มีการดำเนินงานในด้านต่างๆ ดังนี้ สำนักงานประมงจังหวัดสุรินทร์ ยึดแนวทางการพัฒนาระบบราชการ สี่จุดศูนย์ โดยเน้นการเป็นหน่วยงานที่พร้อมปรับตัว รับมือกับความเปลี่ยนแปลงด้วยการวางระบบการทำงานที่ชัดเจน มีการจัดสรรภารกิจภายใต้อัตรากำลังที่จำกัดโดยแบ่งเป็น สาม กลุ่มงาน และมอบหมายให้ประมงอำเภอ เก้า ตำแหน่งดูแลพื้นที่ครบทั้ง สิบเจ็ด อำเภอในจังหวัดสุรินทร์ได้อย่างทั่วถึง สำนักงานใช้แนวคิด Smart Team ผสานการทำงานร่วมกันระหว่างสำนักงานประมงจังหวัดและประมงอำเภอในพื้นที่ พร้อมเปิดกว้างต่อการบูรณาการกับทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐท้องถิ่นและชุมชนเพื่อให้การบริหารงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใสและตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง นี่คือภาพลักษณ์ใหม่ของราชการที่พร้อมก้าวไปข้างหน้า บนพื้นฐานของธรรมาภิบาลและความร่วมมือเพื่อประชาชน สำนักงานประมงจังหวัดสุรินทร์ มุ่งเน้นการบริหารองค์กรแบบมีส่วนร่วม โดยยึดหลัก สี่ เอ็ม คือ มนุษย์ งบประมาณ ทรัพยากร และวิธีการทำงาน เพื่อให้บุคลากรทุกคนเข้าใจบทบาท หน้าที่และสามารถใช้ทรัพยากรของรัฐอย่างคุ้มค่า องค์กรแห่งนี้ไม่เพียงเป็นที่ทำงาน แต่ยังเป็นพื้นที่ของการเรียนรู้ที่สนับสนุนการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผ่านการสอนงานการถ่ายทอดประสบการณ์ และกิจกรรมเสริมสร้างขวัญกำลังใจ เพื่อให้ทุกคนเป็น Smart Officer ที่พร้อมให้บริการประชาชนด้วยใจ สำนักงานยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมในที่ทำงาน โดยร่วมกันดูแลสถานที่ให้สะอาดน่าอยู่ น่าติดต่องานเป็นหน่วยงานราชการที่มีชีวิตมีความอบอุ่นและสร้างบรรยากาศการทำงานที่เป็นสุข สุรินทร์รุ่งเรืองเมืองเกษตรอินทรีย์ จังหวัดสุรินทร์ประกาศนโยบายปลอดสารเคมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มุ่งสู่ระบบเกษตรที่ปลอดภัยและยั่งยืน สำนักงานประมงจังหวัดสุรินทร์ขับเคลื่อนผ่านโครงการเกษตรกรรมยั่งยืนมีเกษตรกรได้รับการรับรองเกษตรอินทรีย์แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ราย ผลิตสัตว์น้ำปลอดภัยได้กว่า ยี่สิบ ตันต่อปี พร้อมนวัตกรรม ฟางมาปลาโต ลดต้นทุนลดการเผาฟางและลด พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างยั่งยืน ประมงสุรินทร์สู่เป้าหมาย บี ซี จี และอนาคตที่ยั่งยืน สำนักงานประมงจังหวัดสุรินทร์ร่วมมือกับกองวิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์น้ำ กรมประมงดำเนินกิจกรรมพัฒนาแหล่งผลิตอาหารสัตว์น้ำอินทรีย์ในพื้นที่เป้าหมาย คัดเลือกเกษตรกรนำร่อง สิบเก้า รายในตำบลเมืองแก อำเภอท่าตูม และตำบลโคกรำ อำเภอสังขะ พัฒนาอาหารสัตว์น้ำจากวัตถุดิบพื้นถิ่นอย่างปลอดภัยและต้นทุนต่ำ เป็นต้นแบบขยายผลสู่เกษตรกรประมงอินทรีย์ทั่วจังหวัด สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของประเทศ สำนักงานประมงจังหวัดสุรินทร์บูรณาการกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์พัฒนาโครงการเลี้ยงปูนาเลียนแบบธรรมชาติและร่วมกับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีถ่ายทอดเทคโนโลยีเลี้ยงปลาดุกระบบไบโอฟล็อกต่อยอดสู่มาตรฐานกรมประมงเชื่อมโยงชุมชนประมงท้องถิ่นสร้างอาชีพสร้างตลาดและสร้างความยั่งยืนให้เกษตรกร สำนักงานประมงจังหวัดสุรินทร์ส่งเสริมองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นให้ยกระดับมาตรฐานด้านการแปรรูปสัตว์น้ำอย่างครบวงจร โดยกลุ่มแปรรูปบ้านเกษตรถาวรได้รับการรับรองมาตรฐานจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรืออย.พร้อมพัฒนาฉลากสินค้าและบรรจุภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานและอยู่ระหว่างเข้าสู่การรับรองโครงการประมงธงเขียวของกรมประมง ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มยังเข้าสู่ตลาด Fisherman Shop และจำหน่ายผ่านระบบออนไลน์สุรินทร์เบสของจังหวัดสุรินทร์ คว้ารางวัลระดับภูมิภาคและสร้างยอดขายเด่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลายเป็นต้นแบบชุมชนที่พัฒนาได้อย่างยั่งยืน สำนักงานประมงจังหวัดสุรินทร์วางแผนพัฒนางานในระยะ สาม ปีข้างหน้าโดยมุ่งเน้น สี่ ประเด็นสำคัญอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง การพัฒนาบุคลากร ส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่ทุกคนได้รับการอบรมความรู้ที่เกี่ยวข้องอย่างน้อยปีละหนึ่งหลักสูตรเพื่อเพิ่มสมรรถนะและพัฒนางานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง การพัฒนาคุณภาพงานและโครงการ ทบทวนและปรับปรุงงานประจำปี พร้อมสร้างต้นแบบเพื่อให้งานมีความแม่นยำ รวดเร็วและสามารถขยายผลได้จริง สาม การพัฒนาเครือข่ายองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่น ขยายผลต้นแบบสู่ทุกอำเภอ พร้อมยกระดับมาตรฐานและผลักดันผลิตภัณฑ์สู่ Fisherman Shop และ Surin Base dot com สี่ การพัฒนาด้านประมงอินทรีย์ เพิ่มพื้นที่เลี้ยงสัตว์น้ำอินทรีย์ พัฒนากระบวนการแปรรูปและเชื่อมโยงการตลาดอย่างเป็นระบบ เพื่อสร้างความยั่งยืนในระยะยาว